สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> ห่างหายไปหลายมือ โอ้ย หน้า หน้ามีแต่สิวเด้อพี่น้องเด้อเออ จักมันแผลอีหยัง <laughs> อันกินยาไอ้อิหยังก่อน ยายาคุมรักษาสิวเนาะ แห้งกินแห้งขึ้น <laughs> น่าจะดำๆหน่อยนะคะ อืม อืม บ่มีแดด เนี่ย ถ้าใช้กล้อง ใช้กล้องสดอัดหน้าจะเป็นจังซี่พี่น้องนะ เป็นมืดๆดำๆอืม ห่างหายไปโดน หนุ่งยากพี่น้อง หืม แม่กินข้าวก่อนได้ไหมคะ ฮะ หน้าปวกอะ กินบ่ทันได้สามคำลูกกวน อืม อืม เสียงโทรทัศน์ลูกสิดังเด้อพี่น้องเด้อ เลิกเรียนมา รอรถไฟเป็นสองชั่วโมงมื้อนี้โอ้รถไฟมีปัญหา พอมาถึงก็ไปรับลูกพอดีเลย อืม ตอนนี้กำลังขึ้น เอ สอง ภาษาเยอรมัน กะจะไปซื้อกุ้งวันนี้ กะไปร้านเอเชีย รอรถไฟโดนโพดบ่มีเวลาไปซ้ำ อยากมารับลูกบ่ทันค่ะ ปลาแซลมอนลูก เอาปลาแซลมอนลูกมาใส่ <laughs> กองเบิดตู้เย็นเลยเนี่ย มื้ออื่นยังสิไปซื้อพี่น้องว่าสิบ่อัดวิดีโอแล้วล่ะแต่ว่าก็โอ๊ยเออ มีแต่คนถามหาเนาะ อากาศเน่า ฝนตกเป็นมื้อเลยมันเนี่ย ครึ้ม เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่นี่แหละ อืม อืมเสียงการ์ตูนลูกดังๆ หน้ามันเป็นสิวบ่หาย ฮอร์โมนเนี่ยแบบอื้อหือ เป็นน้ำการอยู่การกินน้ำพี่น้องมื้อนี้กินเผ็ด กินเผ็ดกินของมัน หน้าเลย ขี้ไล่ ขนาดใส่ลามงลาแม่เซรั่มขวดละเป็นหมื่นกว่ายังเอาไม่อยู่ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะ อีอย่างที่แพงๆซื้อมาใส่ไปแล้วคือเก่า โว้ย เลยบ่ใส่อีหยังเลย มืดแต่ว่า อืมหวาน อดเอาสี่ห้าเดือนเนี่ยจบแล้วพี่น้อง อืม นี่แหละบ่อยากแต่งหน้าเออ ช่วงนี้แพ้ ปล่อยหน้าแบบ ให้หน้ามันได้พัก เค <laughs> รื่องสำอางบ้าง อืม อืม ก็เที่ยงแล้วเนี่ยก็จะสี่โมงแล้วเนี่ย มันบ่ค่อยได้มีเวลาได้เฮ็ดดอกพี่น้องมันเลี้ยงลูกเนาะเรียนเมื่อยพร้อมเนาะเอ้ย เดี๋ยวให้เรียนจบก่อนพอมีเวลาเยอะๆ เราอยากเฮ็ดคลิปออกมามันดีๆ ช่วงนี้ก็เห็นนั่นวินนี่แบบ ขี้ร้ายเนี่ยดู ผักก็เบิดกินเนาะ ไปเที่ยวก็ขาดเรียนอาทิตย์หนึ่งอะ เรียนก็สิบ่ทันหมู่ อยากกินลาบดิบ อืม อืม อืมผัก เรียนสายกูมือกูมือไปน้องเลย อืม ไม่มีเวลาแต่งหน้าเลย ผัวได้ไปส่งลูกไปโรงเรียนให้ รถไฟก็ยังมาประท้วงกัน ปกติก็สายอยู่แล้วยังสายหนักกว่าเก่าอีกได้ไปขึ้นรถไฟหม่องสายทางนั่น ไม่ ขบวนนั่นอยู่บ้านมันรถมันบ่แล่นรถไฟอ่ะ หัวฟูเลยวันเนี้ย จม มันก็มันเป็นบ้า ผู้ใดโฆษณาขายครีมขายอหย่างที่มันดีๆแต่มันเนี่ยซื้อ ชุดละสี่ห้าพัน ซื้อมาใส่คือเก่า แถมหน้าพังอีกมานี่ แต่มันก็ใส่สารอหย่างลงไปแล้วเนาะอันพวกที่โฆษณาแบบว่าอัน เอาดารงดารามาโฆษณาเหมือน พอเศร้าใส่หน้ามันเป็นสิวไปเนี่ยโอ้ย เศร้าเศร้า สารสกัดจากนั่นนี่นู่นนี่นั่นหัว เก่าอะค่ะพี่น้อง สำหรับเป็นนี่นะ สู่เฮาละกินของสดๆอันใดที่มันว่า ราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ที่ว่ามันเฮ็ดให้ผิวอันขาวผิวนู่นกินแบบสดๆให้มันเข้าสู่ร่างกายดีกว่าเอาไปทาหน้าทาอย่างคือเก่า คนไทยเฮาเชื่อง่ายเนาะอันใดว่าโฆษณาว่าโอ้เขาคือกินดีนู่นนี่นั่น อยากซื้อตามเขาน่ะนะ อันที่บ้าน แก้สิวสิวหายสันจังซี่น่ะก็ก็เคยซื้อมา น้ำ บ่เอ่ยซื้อเด้อ น้ำคนดังอยู่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ดังนะ ดาราโฆษณาอยู่คือเก่าอ่ะ ใส่แล้วก็บ่เห็นมีหยังเกิด ขึ้นเลย จะเอาใส่ยังสิวสิวขึ้นคักกว่าเก่า ว่าบ่ได้กินเงินอีวินนี่ดอกบัดนี้วะ ปกติก็ไม่เคยเชื่อ ไอ้อันพวกของจังซี่อยู่แล้วนะแบบคือจังใดแล้วแบบเออลองเบิ่งกันหน้าสินะ ก็จังโดนป้ายยายามเวลาไปฟังอันเขาโฆษณาน่ะเนาะโอ้ สิวมันสิหายอีหลีบ่วางเสียง ซื้อมาใช้แล้วก็ เนี่ย หนักกว่าเก่าอยู่ คนอื่นเขาอาจจะถูกก็ได้แต่นี่บ่ถูก หน้าบ่ถูกกับเอียงสักอย่าง ไปแล้วค่ะ โอ้ยอิ่มผัก อืม อืมเอาตอนนึง ยามไปโฆษณานะเขาก็ จักกะว่าเขาฉีดโบท็อกซ์เฮ็ดหน้ามายังงามเขาโฆษณาอู้เห็นว่าหน้าหน้าสวยไร้สิวจังซั่นจังซี่เนาะ โปะแป้งถ่ายรูปโฆษณาให้เฮา เชื่อเหรอคนไทยเฮาเชื่อง่าย โอ้ สั่งมาซื้ออันมาใส่ก็น่าว่าซั่นว่า มันจะจื้อบาดนะ เดี๋ยวมันจิ้มซื่อๆ ก็จังว่าครีมซิต้าแค่อู้ทาแล้วขาววิ้ง ทามาตั้งแต่น้อยหอดใหญ่คือเก่า <laughs> คือเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย เวลาเขาโฆษณาอย่างอย่าอย่าไป ต้องมีสตินะคะเดี๋ยวจะเสียตังค์เหมือนวินนี่ อืม เอาละ ไปละค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ